สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะในแนวทางลาว VIP นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋า เมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างคะพี่น้องจ๋า วันที่ 17 นะคะ แนวทางเราออก 705 นะคะ ล่างออก 07 นะคะ มาตัววิ่งทั้งสองเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นึกแล้ว นึกแล้ว นึกแล้วว่าจะต้องมาแบบนี้ จับคู่ผิดนะคะ จับตัวผิดเนาะ ไปตามต่อกันนะคะ วันที่ 18 นะคะ 05 07 มาทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าจับ 0 จับ 7 นี่แตกกระจายเลยนะคะ แตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ไปตามต่อกันนะคะ สำหรับวันที่ 18 นะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันที่ 18 เดือน 4 ปี 64 แนวทางลาว VIP นะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ เด่น เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เด่น 1 กับ 5 นะคะ วิ่ง 9 กับอะไรดี 9 กับ 2 นะคะ เรามาเจาะคู่ 1 กันนะคะ 11 12 15 16 19 พี่น้องสามารถวิ่งรูดได้นะคะ เพราะว่าแอดก็เจาะแค่ห้าคู่นะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ถ้าจะชอบคู่เจาะก็เลือกเอานะคะ แต่ถ้าไม่ชอบคู่เจาะ ชอบแบบรูดกินน้อยๆ แต่กินนานๆ นะคะ ก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคู่ 5 ก็จะมีนะคะ 15 มีแล้วเนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะ คู่ 5 ก็จะมี 52 52 56 57 เอา 55 ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ 55 59 อย่างละ 5 คู่นะคะ พี่น้องจ๋าสามารถวิ่งรูดได้นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ก็เหมือนเมื่อวานนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องก็อย่าลืมตัววิ่งด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ชอบนะคะ 12 ตัววิ่งแอดชอบตัวนี้นะคะ ตัววิ่งเนาะ ตัวที่ขีดคือตัวที่ชอบนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆ พี่น้องทุกท่าน ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ 3 ทุ่มครึ่ง 21 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โชคดีนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ ถ้าชอบมากๆ ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ จุ๊บๆ เลิฟๆ จ้า